ไม่ส่งมาให้ดูว่าน้ำแม่นะ
สี่คันเหรอ จ่ายไปด้วยนะ
ไปไหน
เดี๋ยวพี่มีปัญหา
ตรงว่า
แล้วก็บอกไปคันละนิดละหน่อย
ลงมาโตแล้ว
เออดีดีดีชอบ
เดี๋ยวก็ผิด
โอ้
ใช่ป่ะ
อย่าเดินมาใกล้ค่ะ บอกได้
เป็นธรรมเนียมนะต้องกินไอติมทุกทีเลย
โอ้ยกินแมกนัมไอ้รวย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
โอ้กินตั้งนานไม่หมดเลยอ่ะ เอ้า
รถเต็มเหรอโอ้ยได้
ล้อว่างก่อนได้
อยากไปนั่งคนแรกเลย
ปั๊มละปั๊มละคัน
เออตอนหน้าอะไร
จริงป่ะ
เร็วมากมาก่อนร้อย
ก็มีคนที่เขาเอารถมาอีก ขับรถมาเองอะ
น้องก็ขึ้นเร็วอ่ะ
ได้ครับ
ไปนี่ถ่ายได้ ไปดิพี่ถ่ายได้ เข้าไปเลย
ไปโอ้โห สองนัดโอ้โห น้องครับ
น้องบ้านขนาดเนี้ย
ไหนอ่ะ
พี่กันค่ะพี่การพี่การ ขอถ่ายรูป เราไม่กล้าแล้วเขาคืนแล้ว
มาเลยครับ
มามามาน้องมาเร็ว
ไม่กลัวครับ แฟนคลับผมไม่มีอะไร
เซลฟี่ก็ได้ค่ะ เอาเลยน้องเอาเลย
ไปถ่ายไม่รอด แล้วเราไปลงรถนะ
อะไรฮะ
ไหนกินไปกินไป
กินไปกัน ไม่ค่อยได้มานะ หนึ่งสอง โอเคครับขอบคุณครับ ตรงข้างไหนก่อนดี
จับฉลาก
ป้าป้าป้า ป้า
ได้นั่งตักทวดเนี่ยทวด
นะ คนนินทานะ คนนินทาเยอะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้นั่งนั่งดีแล้วล่ะ เดี๋ยวไลน์ไปบอกใครว่าอะไรบ้าง
ไปถ่ายรูปกับพี่ไปถ่ายรูปกับพี่ อ่ะน้องตั้นน้องตั้นน้องตั้นจะ
ดูด่า
อ่ะน้องตั้นไปถ่ายกับพี่ผู้ไปดีกว่า อ่ะน้องไปโชว์ครับน้องหล่อไหมลูกน้องตั้นหล่อไหมครับ ฮัลโหล
เฮ้ ครับบ๊ายบายครับ ครับ
วันนี้วันเกิดพอดี
Happy birthday เจอสูงมากนะ
หล่อไหมลูกพี่หล่อไหม
อ๋อ Happy birthday นะไหนทำหล่อๆนี่หล่อๆดิ หล่อๆก่อนเก๊กเก๊กก่อน เนี่ยไม่ได้ทำ
ไม่ไหวแล้วพี่
เขินเขิน บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ มาทำงานครับเสร็จ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เจอปั๊มหน้านะ
ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวสลับกันไง ปั๊มละคันปั๊มละคัน ใช่ปะ ไป
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ